วันนี้ขอความรู้ฮะเพราะว่าเอาเข้าจริงๆเนี่ยถ้าหากว่าต้นทุนเรื่องของพลังงานโดยเฉพาะค่าไฟฟ้าลดลงมาได้จากที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ผมเรียนถามมุมมองส่วนตัวก่อนนะครับว่า
ครับ
วันเวลาแบบนี้นั้นที่เราแข่งกับคนอื่นไม่ค่อยจะได้ที่เราจะพยายามดัน GDP ไม่ค่อยจะขึ้นเนี่ย เหตุผลหนึ่งหลักๆมาจากต้นทุนทางด้านพลังงานด้วยหรือเปล่าครับคุณอิสระเรศครับ
แน่นอนนะครับแน่นอนนะครับเพราะว่า ประเทศคู่แข่งหลักเราก็คือเวียดนามและอินโดนีเซียเนี่ยสูงกว่าเรานะครับมากนะครับ
ครับ นะฮะทั้งที่บางประเทศอย่างกรณีของเวียดนามหรือว่าบางพื้นที่นะฮะเห็นบอกว่าก่อนหน้านี้ก็มีปัญหาไฟตกไฟดับอยู่บ่อยๆตอนนี้เขาน่าจะดีขึ้นพอสมควรแล้วนะฮะ
ครับครับก็เป็นปัญหาแค่ชั่วคราวในช่วงที่สต็อกถ่านหินและก็ระดับน้ำมันน้อยในช่วงเวียดนามตอนเหนือแต่ตอนนี้ เรียบร้อยแล้วครับเป็นแค่ชั่วคราวครับในเรื่องระยะยาวครับ
ครับผม ครับถ้างั้นเรามาดูบ้านเมืองเรานะครับซึ่งถ้าจะว่าไปแล้วเนี่ยนับตั้งแต่ถ้าผมจะไม่ผิดสมัยท่านพระท่านพลเอกเปรมติณสูลานนท์ที่ตอนนั้นเรามีคำว่าโชติช่วงชัชวาลเพราะว่าเราสามารถมีพลังงานใช่ไหมครับใต้อ่าวไทยเนี่ยนะ ฮะแก๊สธรรมชาติน้ำมันตอนนั้นก็ถือได้ว่าเราก็มีความมั่นคงทางพลังงานอยู่พอสมควรไหมครับคุณอิสระเรศครับ
ครับ คือความมั่นคงเนี่ยมันดู3เรื่องนะครับดูเรื่องของจำนวน ปริมาณนะครับ ที่ แล้วก็ต้นทุนแล้วก็เรื่องของสิ่งแวดล้อม
ครับ
ในเรื่องของปริมาณเนี่ย ในอดีตเนี่ยแก๊สในอ่าวไทยเรามีจำนวนเยอะ แต่ตอนนี้เราใช้มา 40 ปีเนี่ยแก๊สเริ่มน้อยลง ก็เป็นเหตุให้เราต้องมีการนำเข้า จากต่างประเทศเป็น แก๊สเหลวก็คือ LNG นะครับซึ่ง
ครับ
สถานการณ์ตอนนี้ LNG นำเข้าเนี่ย บวกกับ logistic cost ที่วิ่งข้ามมาจาก Middle East หรือจากออสเตรเลียเนี่ยต้นทุนเนี่ยมันสูง นะครับรวมทั้งภาวะ geopolitics ปัญหารัสเซียยูเครนเนี่ยทำให้ต้นทุน
ครับ
แก๊สธรรมชาติเราในส่วนที่นำเข้า จาก ต่างประเทศเนี่ยนะครับทำให้ต้นทุนไฟฟ้าเราแพงขึ้นต้นทุนพลังงานสูงขึ้นด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ส่วนความมั่นคงในเรื่องของตัวไฟฟ้าเนี่ย เรามีจำนวนโรงไฟฟ้า ที่มากกว่าตัว demand เนี่ยอยู่ถึง 50% นะครับซึ่ง
แปลกเลยนะฮะ
สูงเกินไป การที่โรงไฟฟ้าเรามีเยอะเกินไปอะครับมันทำให้
ครับ
มันมีการแบบ ตัวลงทุนจากไฟฟ้าที่เกินแล้วไม่ได้เดินนะครับ มีค่าพร้อมจ่าย
ครับ
มี investment ที่มัน เรียกเก็บมาในค่าไฟเนี่ยนะครับ
ครับ
ทำให้ค่าไฟบ้านเราก็สูงขึ้นไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันไม่มีจุดสมดุลนะฮะความหมายคือ ตัว ต้องหาเชื้อเพลิงตัวอื่นที่แทนการนำเข้า LNG ได้ อันที่สองก็คือว่าเราควรจะหาทางเพิ่ม
ครับ
demand การใช้เช่นขาย ไปที่ต่างประเทศเพื่อนบ้านหรือเพิ่ม demand การใช้เช่นรถ EV รถขนส่งรถบรรทุกต่างๆนะครับ หรือว่า อย่าเพิ่มโรงงานโดยไม่จำเป็นเพราะช่วงนี้ต้นทุนมันจะสูงขึ้นนะครับ ก็ขออนุญาตตอบเบื้องต้นประมาณนี้ครับคุณวิชัยครับ
ครับและโดยโครงสร้างทางด้านพลังงานนะครับ มุมมองส่วนตัวอีกเช่นเดียวกันคิดว่าที่ผ่านมาเหมาะสมหรือเปล่าครับมันถูกมันต้องแล้วมันถ้าเกิดว่ายังคงเป็นโครงสร้างพลังงานแบบนี้เราจะแข่งกับคนอื่นได้ลำบากกว่าเดิมไหมครับ
โอเค ถ้าโครงสร้างเนี่ยผมขออนุญาตตอบเป็นสามประเด็นนะครับ ประเด็นแรกเนี่ย เราพึ่งพาแก๊สธรรมชาติเนี่ย 60% ในเชื้อเพลิงทั้งหมดนะครับ ซึ่งถึงตรงนี้ครับ ด้วยเรื่องของ climate change เรื่องของ net zero เรื่องของพลังงานธรรมชาติ หรือ renewable energy เนี่ยครับ อย่างเช่นพลังงานแสงอาทิตย์โซล่าใช่ไหมครับ
ครับ
พลังงานลมเนี่ย มันไม่มีต้นทุนเชื้อเพลิงนะครับ มันพลังงานจากธรรมชาติ
อ่ะ
แล้วก็ แน่นอนมันจะมีเรื่องของความเสถียรว่ามันใช้ได้ไม่ทั้ง 24 ชั่วโมง แต่ เรามีเทคโนโลยีใหม่ๆ เรื่องของแบตเตอรี่ใช่ไหมครับ มาเก็บไฟฟ้าไว้ใช้ในช่วงที่เราไม่มีแสงอาทิตย์อะไรก็ตามเนี่ย
อ่ะ
ด้วยเทคโนโลยีที่มันดีขึ้นเนี่ยนะครับ แล้วก็ด้วย factor ต่างๆตัวต้นทุนด้วยครับ โครงสร้างปัจจุบันเนี่ย เราควรจะใช้ต้นทุนที่มีเชื้อเพลิงต่ำลงเนี่ยมากขึ้นนะครับ อย่าไปพึ่งพิงการนำเข้า LNG ซึ่งเรา control ต้นทุนไม่ได้นะครับ เพราะฉะนั้น
ครับ
คำตอบแรกก็คือว่าโครงสร้างต้นทุนเราในเรื่องของประเภทเชื้อเพลิงเนี่ยไม่เหมาะสม นะครับ ส่วนโครงสร้างที่สองเนี่ย เราขาดการเปิดเสรี ในเรื่องของระบบ โลจิสติกส์ของทั้งสายส่งไฟฟ้า ทั้งเรื่องของ ท่อแก๊สซึ่งเป็นเชื้อเพลิงหลักนะครับ ปัจจุบันนี้เนี่ยเราไม่มีระบบเขาเรียก TPA ย่อมาจาก Third Party Asset
ครับ
ซึ่งถ้าเปิดเสรีตรงนี้ครับ มันจะช่วยให้การที่มี เช่นผมติด solar rooftop ที่บ้านผมใช่ไหมครับ
อ่ะ
100 หน่วย ผมใช้แค่50อีก50ที่เหลือเนี่ย
อ่ะ
ผมสามารถขาย ผ่านไปที่เพื่อนบ้านโดยใช้สายส่งของการไฟฟ้าได้ นะครับหรือการไฟฟ้าจะรับซื้อไปในระบบ
อืม
Net Billing Net Billing ก็คือ ราคาที่ผมซื้อการไฟฟ้ามาอาจจะตอนนี้4 บาทกว่าใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ผมขายคืนไปอาจจะ2 บาทนะครับ แล้วก็ คนลงทุนในโซล่าเนี่ย ก็จะได้รับเงินคืนทุนที่เร็วขึ้นถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น
ใช่ครับ
การที่โครงสร้างดังกล่าว ไม่เปิดเสรี แล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นระบบ เป็นกึ่งผูกขาดเนี่ย มันทำให้ต้นทุนภาพรวมเนี่ยสูงขึ้นนะครับ
อ่ะ
ประการที่3เนี่ยผมคิดว่า โครงสร้างเรื่องของ การ บริหารภาพรวมโดย หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับเรามี policy maker คือกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติถูกไหมครับเรามี
ใช่ครับ
regulator คือกรรมการกำกับกิจการพลังงาน แล้วก็มี operator ที่มาเป็นผู้ปฏิบัติตามการ regulate เนี่ย ผมคิดว่าตรงนี้ยังมีหลายปัญหาที่เกิดขึ้นตัวอย่างนะครับ เช่น ปกติเราจะได้ของถูกเนี่ย ควรจะมีการเปิดเสรีมีการ bidding เอาราคาต่ำสุดถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แต่ วันนี้เนี่ย ในระบบที่เท่าที่ทราบมาเนี่ยทางกกพเนี่ย เช่นระบบ Green Tariff คือ การรับซื้อไฟฟ้าจากพลังงานสะอาดเนี่ยนะครับ เขาไปใช้กำหนดราคาเป้าหมายนะครับ เช่น บอกว่าถ้าเป็นพลังงานโซล่าราคา2 บาท 10 สตางค์นะครับเป็นราคาเป้าหมาย แล้วก็มีการให้คะแนนคนที่เสนอสนใจเสนอมา
ฮะ
แล้วก็มีเป็นคะแนน เช่นคะแนนเรื่องความสามารถเรื่อง performance ต่างๆแต่ทำไมคำถามคือทำไมไม่เปิดเสรีไปเลยว่า
อืม
ใครราคาต่ำสุด ก็เป็น the winner ซึ่งราคาที่ได้มันจะต่ำลงกว่า2 บาท 10 สตางค์ถูกไหมครับ
นี่ครับ
แข่งขันเสรีและที่สำคัญคือโรงไฟฟ้าหนึ่งโรงนะครับคุณวิชัยครับ ใช้เวลาในการก่อสร้างหลังจากอนุญาตเนี่ย
ครับ
รวมการขอ EIA เนี่ย ประมาณ3 ปีนะฮะ
โอ้นานเลยทีเดียว
เพราะฉะนั้น เทคโนโลยีที่มันดีขึ้นต้นทุนต่ำลงอ่ะ มันจะทำให้ ถ้าเราไปราคา2 บาท 10 สตางค์นับวันนี้เป็นราคาเป้าหมายต้นทุนของโรงไฟฟ้า
ฮะ
อีก3 ปีโรงงานไฟฟ้าเกิดมาต้นทุนไม่ถึง2 บาท 10 สตางค์นะฮะ
อืมต้องให้ถูก
แต่กลายเป็นว่า ผู้บริโภคเนี่ย รับภาระอยู่ ระบบ
ครับ
cost plus คือข้อที่4ครับ คือทุกอย่างวันนี้ครับโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่หรือEGAT เนี่ย ถ้าต้นทุนการผลิตเนี่ยนะครับ จะผลักภาระมาให้กับผู้บริโภค
ฮะ
ไม่มีความเสี่ยงนะครับ จะซื้อLNG
ครับ
แพงมาก็ ปรับ FT มาให้กับผู้บริโภคค่าไฟผมคิดว่าวันนี้ครับ สี่ข้อดังกล่าวเนี่ย คือคำตอบว่าโครงสร้างพลังงานในวันนี้ โดยเฉพาะค่าไฟฟ้าและเชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้าเนี่ยไม่เหมาะสมครับ
ครับ ซึ่งที่ผ่านมาหน่วยงานหลักที่ใช้ที่ผลิตไฟฟ้าคือทางกฟผ EGAT นะครับเขาก็บอกว่าเขาแบกภาระเรื่องของต้นทุนค่าไฟฟ้าอยู่หลังแอ่นอยู่พอสมควรเลยนะครับคุณอิสระครับนะฮะ
จริงๆอันนี้จริงฮะน่าเห็นใจครับที่นี้ครับ
จริงฮะ
มันเป็น เรื่องนี้คุยกันยาวนิดนึงแต่ว่าเอาเป็นว่า EGAT เอง รับภาระจากการที่ทาง นโยบายในการจัดหา sourcing LNG เนี่ยไม่ได้ไป ล็อกราคาไว้ ในสัญญาระยะยาวทั้งที่มันเป็น regular demand ความหมายคือเรารู้ทุกปีว่าเราจะใช้LNG เนี่ยปีหนึ่งกี่ลำเรือนะครับ แต่เราไม่มีการไป
ฮะ
lock in contract ไว้ก่อน เราซื้อ spot เสียเยอะ
อืม ฮะ
เพราะฉะนั้นพอเราเจอปัญหารัสเซียยูเครนราคามันก็โตขึ้นมาเนี่ยนะครับ
ครับ
ต้นทุนก็เลยมาตกภาระที่ ผู้ใช้ก็คือ EGAT นะครับจริงๆแล้ว
ครับ
EGAT นี่นะครับ วันนี้เองเนี่ยมีแชร์การผลิตไฟฟ้าเหลือเพียง 30% นะครับ ที่เหลือเนี่ย
นะนิดเดียว
เราไปเปิดให้เอกชนเนี่ยนะครับโรงไฟฟ้าเอกชนขึ้นมาเยอะเลยนะครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็อีก
ฮะ
10% ในการนำเข้าพลังงานน้ำจากประเทศเพื่อนบ้านเพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องหนี้ EGAT เนี่ย น่าเห็นใจแต่มันมีทางออกครับ ถ้ามีเวลาให้ผมจะขออนุญาตเสนอ
ครับ
solution ในการลดค่าไฟเลยจะได้กลับขึ้นดีไหมครับคุณวิชัย
ภายใน5 นาทีทันไหมครับ
สบายมากครับมี 4 ข้อ
ได้เลยครับ
ข้อ 1 นาทีนะครับ อันแรกเลยนะครับ
ครับ
หนี้ EGAT เนี่ย เราใช้วงเงินตอนนี้มีเงินหนี้อยู่ได้ประมาณ 70,000 ล้านบาทเนี่ยนะครับถ้าเรารีไฟแนนซ์โดยใช้พันธบัตรรัฐบาล
ฮะ
โดยที่รัฐบาลออกให้กระทรวงคลังเพราะว่า EGAT เป็นรัฐวิสาหกิจถูกไหมครับ
ใช่ครับ
ด้วยพันธบัตรรัฐบาลที่ดอกเบี้ยต่ำกว่า commercial bank ที่เป็น OD หรือวงเงิน loan ต่างๆเนี่ยแล้วก็ ยืดเวลาของเทอมพันธบัตรรัฐบาลเนี่ยให้ยาวขึ้นนะครับจะทำให้ ค่า FT ต่ำลงได้นะครับ
อืม
อย่างน้อย10 สตางค์ต่อหน่วยนะครับ
ครับผม
ประการที่ 2เรื่องของการลดไขมันต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับไขมันที่เกิดขึ้นจากการจัดหาแก๊สธรรมชาติแล้วก็ผ่านการไฟฟ้าทั้ง3แล้วก็โรงไฟฟ้าเอกชนเนี่ย รวมทั้งค่าพร้อมจ่ายต่างๆเนี่ยต้องคุยกันครับตรงนี้ผมคิดว่าสามารถลดลงไปได้ ไม่ต่ำกว่า15 สตางค์ต่อหน่วยนะครับ
อืม
ประการที่3เนี่ยก็เรื่องเดิมคือมาส่งเสริมพลังงานที่ถูกเช่นพลังงานโซล่าเปิดเสรีเล่าไปแล้วเมื่อกี้แล้วก็ลดการนำเข้า LNG ถูกไหมครับ ตัวนี้ครับจะทำให้ต้นทุนลดลงไปประมาณไม่ต่ำกว่า10
ฮะ
สตางค์และสุดท้ายเลยคือ ปรับประสิทธิภาพการบริหารเช่นเปลี่ยนวิธีการ bidding มาเป็น the winner แทนการหาราคาเป้าหมายรวมทั้งคุณวิชัยทราบในวันนี้ครับ เรามี loss ของเรื่องไฟฟ้าเนี่ย จากการ ทำเหมือนบิตคอยน์ครับ อันนี้ข่าวเยอะมากนะครับ
โอ้โหดวง ฮะ
ที่มีการลักลอบใช้ไฟ
อืม
ไปใช้ในเรื่องบิตคอยน์ครับซึ่งตอนนี้
ครับ
เจอหลายที่แล้วก็ภาครัฐเริ่มเข้ามาเข้มงวดผมคิดว่าตรงนี้คือ loss ที่เกิดขึ้นโดยภาพรวมครับกลับมาที่ผมทั้ง4ข้อเนี่ยครับผมคิดว่า จาก4 บาท 15 สตางค์เนี่ย จะทำให้เหลือ3 บาท 70ไม่ใช่เรื่องยากเป็นไปได้แน่นอนในปี68ครับ
ครับ ครับในมุมหนึ่งคำถามนี้ผมไม่แน่ใจว่าควรจะถามเปล่าแต่เอาถามดีกว่าเพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ย ประชาชนแล้วก็ผู้ประกอบการหรือว่าในภาคส่วนต่างๆจะได้ประโยชน์จากการลดค่าไฟฟ้าลงเนี่ยก็คือการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ทั้งหมดครับถ้าลองฟังดีๆ4ข้อเนี่ยครับเป็นการปรับการบริหาร นะครับ ผมเล่าให้ฟังเมื่อกี้4ข้อนะครับ การรีไฟแนนซ์การบริหารนะครับ
ครับ
ถูกไหมครับ
ครับ
การปรับประสิทธิภาพการทำงานการลด ไอ้รั่วไหลการปรับการประมูลมาเป็น winner เป็นการบริหารนะครับ ส่วนการ
ครับ
ปรับเชื้อเพลิงมาใช้โซล่ามันคือนโยบายครับ
ครับ
นี่เจรจาต่อรองมันคือนโยบายครับ ส่วนข้อสุดท้ายคือรีดไขมันอันนี้คือการเจรจาต่อรองแต่ถามว่า ทำได้ไหมในวิสัยเช่นนี้ผมก็ควรทำเพราะว่าไม่งั้นกลับมาเรื่องเดิมคือเราต้องการ ค่าครองชีพของประชาชนเราต้องการ competitiveness ของภาคเอกชนในการแข่งขันรวมทั้งภาคบริการท่องเที่ยวผมคิดว่า
ฮะ
มันเป็นการต่อรองกันเพียงเรื่องเดียวคือข้อที่2ครับอีก3ข้อเป็นเรื่องการบริหารครับ
อ๋อ ซึ่งมีความเป็นไปได้ถ้าหากว่าทุกคนตั้งใจจะช่วยกันจริงๆนะครับ
แน่นอนครับแน่นอนครับผมได้บอกว่าเรื่องนี้สภาประกันประเทศไทยเนี่ยเราเสนอมาตลอดไม่ต่ำกว่า2ปีที่ผ่านมา
ครับ
ก็ต้องชื่นชมที่มี อดีต นายกที่ท่านไปหาเสียงที่อบจ.เชียงรายและท่านพูดขึ้นมาเป็นเป้าหมายแล้วก็ผมคิดว่าถ้าเป้าหมายมันชัดและมีวิธีการดังกล่าวเนี่ยผมคิดว่าเรื่องนี้ ไม่ใช่เรื่องเกี่ยวกับต่อรองผลประโยชน์ครับเป็นเรื่องของการทำเพื่อประเทศชาติแต่
ฮะ
เบื้องหลังเบื้องลึกอันนี้ผมพูดในแง่ถึงที่ผมอยากเห็นในสิ่งที่เป็นรูปธรรมเชิงสร้างสรรค์ภาคการเมืองครับขอบคุณครับ
ครับคือที่เราคุยกันเนี่ยอยู่บนพื้นฐานของการที่ทำได้ผมเข้าใจแบบนั้นนะฮะอยู่บนพื้นฐานของการที่ทำได้แล้วบนพื้นฐานความเข้าใจนะครับในปัญหาอุปสรรคต่างๆที่แต่ละหน่วยงานมีการไฟฟ้าทั้ง3ภาคส่วนไม่ว่าจะเป็น EGAT กฟนกฟผ.
ครับ
ทุกหน่วยงานก็มุ่งมั่นที่จะทำเพื่อประเทศชาติอยู่แล้วเพียงแต่ว่าณวันเวลาแบบนี้เราต้องสามัคคีกันมากขึ้นเพื่อที่จะลดต้นทุนคือทำให้มันลีนใช่ไหมฮะองค์กรจะต้องลีนแล้วจะได้แข่งขันได้แบบนั้นไหมครับผม
ต้องครับ ต้องครับ ถูกต้องครับ ทำให้ลีนเนี่ยเป็นหนึ่งในวิธีการบริหารนะครับแต่นโยบายที่ถูกต้องและเหมาะสมนะครับแล้วก็การร่วมไม้ร่วมมือ เพื่อประโยชน์ของประเทศสูงสุดเนี่ยผมคิดว่าวันนี้ครับ ถึงเวลาที่ต้องถามตัวเองว่าถึงเวลาหรือยังนะครับหลังจากที่เราปล่อยให้มันเป็นไขมันปล่อยให้มันเป็นการบริหารที่ผิดพลาดปล่อยให้เป็นการบริหารที่ไม่มีประสิทธิภาพมานานเพียงพอแล้วและผู้รับภาระคือผู้บริโภคอย่างพวกเราอะครับ
ครับผมครับทีนี้ที่ผ่านๆมาเรายังใช้พลังงานฟอสซิลในเรื่องของการผลิตไฟฟ้านะครับแต่ว่าทางเลือกใหม่โดยเฉพาะกระแสของโลกที่ไปทางด้าน ESG ดังนั้นพลังงานสีเขียวพลังงานสะอาดก็จะกลายเป็นอีกทางหนึ่งทางเลือกที่สำคัญคุณอิสระครับถ้าหากว่าเราจะเดินหน้าไปในพลังงานสะอาดแบบใหม่ๆมีคำแนะนำอย่างไรไหมครับ
ถูกต้องครับ ก็ เรื่องนี้ผมคิดว่าหน่วยงานภาครัฐที่รับผิดชอบเนี่ยมีความรู้ดีอยู่แล้วนะครับในการไปศึกษาดูงานโดยเฉพาะ EGAT เนี่ยนะครับไปดูงานเรื่องSMR นะครับตัวนิวเคลียร์เล็กนะครับไปดูเรื่องของพลังงานน้ำเลยไปดูเรื่องของ ตัวโซล่าต่างๆนะครับ รวมทั้งระบบแบตเตอรี่เก็บผมคิดว่า ความรู้และเทคโนโลยีทุกอย่างเนี่ยมันเอื้ออยู่แล้วครับ คำแนะนำผมก็คือว่า policy ไงครับ ต้องชัดเจนว่าเราจะ
อืม
มุ่งไปที่พลังงานสีเขียวและตั้งเป้าหมายให้ชัดว่าแต่ละปีจะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็
ฮะ
ดูการบริหารเรามีโรงไฟฟ้าที่มีความเสถียรในเรื่องของการผลิตอยู่แล้วเนี่ยเยอะแยะ เราก็ต้องพยายามที่จะ
อืม
backup นะครับในส่วนที่ โรงไฟฟ้าพลังงานหมุนเวียนเนี่ยไม่สามารถตอบโจทย์ได้ตลอด 24 ชั่วโมงถูกไหมครับและ
ฮะ
สุดท้ายครับ ขอย้ำกลับมาเรื่องเดิมคือเรามีไฟฟ้าเหลือเนี่ยเราต้องทำทั้งสองอย่างคือหนึ่งเพิ่ม demand การใช้นะครับ ซึ่งอันนี้ตัวอย่างเช่นเราเปลี่ยนมาใช้ EV ใช่ไหมครับ
อืม
แทนพลังงานฟอสซิล และที่สองคือ ขายเพื่อนบ้านได้ไหมครับนี่คือสิ่งที่เราอยากจะเสนอครับ
ฮะ ครับผม ในมิติหนึ่งที่กำลังลุ้นๆกันอยู่แล้วหวังว่าคงจะสำเร็จก็คือการปลดล็อกในการติดโซลาร์รูฟนะครับตามบ้านเรือนตามโรงงานต่างๆซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหไม่รู้จะอะไรกันเยอะกันแยะไปหมดเลยนะครับกว่าจะติดตั้งได้แต่ละหลัง
ใช่ครับใช่ครับ
เหนื่อยมาก
ครับ
พอรัฐมนตรีกระทรวงครับผมเรียนเชิญครับ
ครับก็ อ๋อจริงๆก็ต้องขอชื่นชมรัฐมนตรีกระทรวงพลังงานและอุตสาหกรรมที่ปลดล็อกเรื่องใบอนุญาตแต่ว่า เรื่องนี้ถ้าถามผมเนี่ย ไม่พอนะฮะมันต้องทำไป3ข้อขออนุญาตสั้นๆครึ่งนาทีประการแรกเนี่ย
ไม่พอ ฮะ
โซล่าเนี่ยมันมี3ประเภท rooftop นี่คือบนหลังคานะครับ
ใช่ครับ
แต่อันที่2คือ solar floating ที่อยู่บนผิวน้ำนะครับ
อ่า
อันนี้อันต่อมาคือโซล่าฟาร์มนะครับที่เป็นแผงใหญ่โต
ฮะ
เป็นซึ่งทั้งหมดนี้นะครับ มันไม่เคยเป็นประเภท โรงงานแต่ควรจะเป็นการดูแลเรื่อง safety การติดตั้งนะครับ
ครับ
อย่างเดียวประการที่2ครับ ระบบ net billing ความหมายคือ เรามีผลิต เราลงทุนเอง
อืม
ไฟฟ้าที่เหลือจากการใช้เราสามารถขายได้รัฐบาลรับซื้อไปในราคาที่เหมาะสมนะครับประการที่ 3ครับก็คือว่า
ฮะ
ระบบ soft loan หรือไฟแนนซ์ต่างๆเพื่อให้ประชาชนเนี่ยที่ไม่มี เงินทุนเพียงพอในการติดตั้งใช่ไหมครับสามารถเข้าถึง เขาจะได้เอา cost saving จากค่าไฟฟ้าครับ
อืม
มาคืนทุนจากการที่เขาลงทุนเรื่อง มาจ่ายเงินต้นกับดอกเบี้ยจากการกู้เงินมาถูกไหมครับในการติดตั้งโซล่า
ครับ
และสุดท้ายครับ ทั้งประเทศจะได้ต้นทุนพลังงานที่ต่ำลงถูกไหมครับเพราะอะไรเพราะว่าเรามีสัดส่วนพลังงานที่ถูกและสะอาดเนี่ยมากขึ้น
ครับ ครับ
โดยที่ เอกชนและครัวเรือนลงทุนเองรัฐบาลไม่ต้องลงทุนทำให้ต้นทุนประเทศสูงขึ้นถูกไหมครับ
อืมฮะ
และ ตอบโจทย์พลังงานสะอาดผมคิดว่าทั้งหมดเนี่ยครับ เราขาดแค่นโยบายที่ทุบมาเลยว่าอยากเห็นอะไรภายในเมื่อไหร่อย่างไร
อืม
มากกว่าที่จะมาศึกษาเพราะทฤษฎีเรารู้หมดแล้วครับอยู่ที่วิธีการปฏิบัติเริ่มต้นณวันนี้ครับขอบคุณครับคุณวิชัย
ครับ ครับ สิ่งหนึ่งที่ทางสภาอุตสาหกรรมพยายามช่วยเหลือมาตลอดก็คือภาคอุตสาหกรรมไม่ว่าจะเล็กกลางใหญ่ เพราะฉะนั้นต้นทุนทางด้านพลังงานที่มีการเรียกร้องกันมากว่า 2-3 ปีแล้วพอสถานการณ์น่าจะดูดีขึ้นแบบนี้นั้นทางสภาอุตสาหกรรมมีแนวทางในการที่จะประสานช่วยเหลือหรือว่าทำให้สิ่งต่างๆที่เราคุยกันเนี่ยมีความสำเร็จได้มากน้อยอย่างไรครับเรียนเชิญครับ
ก็อันแรกเลยเนี่ยก็ต้องบอกว่า นโยบายต่างๆแนวทางเราได้เสนอไปที่ภาครัฐอย่างเป็นระบบแล้วนะครับแล้วก็
ครับ
อันที่สองเนี่ยเราก็มีการเรียกร้องเสนอผ่านสื่อเพิ่มเติมไปแล้วก็พร้อมที่จะไป support กับ ภาครัฐทุกหน่วยงานไม่จะเป็นทางด้าน policy maker หรือจะเป็นด้าน regulator หรือด้าน operator นะครับ
ครับ
แต่สุดท้ายเลยคือมีคำถามต่อมาว่าเอ๊ะต้นทุนพลังงานลดและเราจะได้อะไรก็คืออันที่หนึ่งคือต้นทุนของประเทศต่ำลง การส่งออกได้มากขึ้นนะครับ GDP สูงขึ้นค่าครองชีพประชาชนต่ำลง แล้วก็ไม่ต้องห่วงครับสินค้าของโรงงานอุตสาหกรรมโดยส่วนใหญ่เนี่ยเป็นสินค้าที่แข่งขันเสรีนะครับต้นทุนลดก็ต้องแข่งขันกับลดราคาให้กับผู้บริโภคนะครับตอนนี้เรามีสินค้าจากต่างประเทศเข้ามาดีด้วยเพราะฉะนั้น เราคงไม่สามารถ พอต้นทุนลดแล้วไม่ปรับราคาแต่ยกเว้นประเภทธุรกิจที่มันเป็นผูกขาดหรือสัมปทานอันนี้คือสิ่งที่เป็นจุดอ่อนของประเทศไทยเพราะฉะนั้นผมคิดว่า สภาอุตสาหกรรมจะทำทั้งสองหน้านะครับดูแลทั้งเรื่องของต้นทุนของประเทศเรื่องของ competitiveness ของประเทศเรื่องของค่าครองชีพประชาชนขณะเดียวกันเราอยากส่งเสริมเรื่องการค้าขายที่เสรี
ครับ
นี่คือแนวทางที่อยากจะตอบคุณวิชัยและท่านผู้ฟังทางบ้านครับ
ครับ ในมิติหนึ่งถ้าหากว่าทุกอย่างเป็นไปตามที่ มีการผลักดันกันท้ายที่สุดแล้วค่าไฟฟ้าลดลงไปได้จะ3.70 บาทหรือว่าต่ำกว่านั้นก็ตามแต่จะส่งผลต่อการเติบโตทางด้านเศรษฐกิจของประเทศประมาณเท่าไหร่อย่างไรครับเพราะว่าผมโดยส่วนตัวนะครับคุณอิสระครับผมเชื่อว่า
ครับ
ต้นทุนพลังงานเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากๆถ้าเราบริหารจัดการได้ดีอาจจะดัน GDP เราได้ขยับมากขึ้นกว่าที่คาดการณ์ไหมฮะ
แน่นอนสิครับตอนนี้หลายสำนักมอง GDP ปี 68 ไม่ถึง 3% ถูกไหมครับ
อืมใช่ฮะ
แล้วก็ เลยว่านโยบายของคุณทรัมป์ที่จะมากระทบเรื่องของการส่งออก แล้วก็การที่เราจะต้องโดนเป็นตลาดที่โดนดั้มราคามาจากประเทศที่ ประเทศจีนที่โดนกำแพงภาษี จากประเทศอเมริกาเพราะฉะนั้นเนี่ยต้นทุนพลังงานที่ต่ำลงเนี่ยมันทำให้ต้นทุนเราลีนขึ้นถูกไหมครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ประชาชนก็จะมีเงินทองที่เหลือมากขึ้นจากการที่ save ค่าใช้จ่ายไป ในเรื่องของพลังงานทีนี้
อืม
ก็ GDP โดยรวมจะดีขึ้นแต่เราคงไม่ได้วิเคราะห์กัน ว่ามันจะเพิ่มขึ้นเป็น กี่เปอร์เซ็นต์นะครับแต่โดยภาพรวมครับเราคิดว่าประเทศไทยครับ เรามี factor ในการแข่งขันเนี่ยหลายข้อ ไหนจะเรื่องของอัตราดอกเบี้ยไหนจะเรื่องของค่าแรงงานขั้นต่ำไหนจะเรื่องของ
ฮะ
ค่าเงินบาท ในการส่งออกไหนจะเรื่องของ การท่องเที่ยวที่หวังว่า 40 ล้านคนมาแล้วจะใช้จ่ายต่อหัวสูงขึ้นผมคิดว่า
ฮะ
GDP ของพลังงานเนี่ยเป็นหนึ่งใน factor ครับแต่ผมคิดว่า ตอบด้วยความมั่นใจว่าจะทำให้ GDP ดีขึ้นจากการลดต้นทุนพลังงานแน่นอนครับ
ครับรบกวนอีกหนึ่งคำถามครับในระหว่างที่เรากำลังรอข่าวดีอยู่เนี่ยฮะภาคธุรกิจโดยเฉพาะท่านที่ประกอบอุตสาหกรรมต่างๆนั้นจะต้องมีเทคนิคในการบริหารจัดการทางด้านพลังงานอย่างไรเพื่อให้ได้ต้นทุนที่เหมาะสมแล้วก็มีประสิทธิภาพเรียนเชิญครับ
โอเคก็สั้นๆนะครับอันแรกต้องมีการประหยัดพลังงานก่อนนะครับ เรื่องของ energy efficiency เนี่ยสำคัญนะครับก็เรื่องการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ไฟฟ้าเบอร์ 5 ใช่ไหมครับ ปิดเปิดแอร์ตามไฟฟ้าตามความเหมาะสมนะครับแล้วก็ตามนี่คือเรื่องการประหยัดถูกไหมครับเพื่อให้กระเป๋าเราเนี่ย
ครับ
กระเป๋าเราเนี่ยจ่ายตรงนี้น้อยลงประการที่2ครับ เลือกใช้พลังงานสะอาดครับ แล้วก็ ดูเรื่องของการรั่วไหล อย่างที่บอกว่าถ้ามีอย่างเช่นเรามี ไฟฟ้าที่ลอสไปหรืออะไรก็ตามเนี่ยต้อง เครื่อง ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานสูงก็เปลี่ยนมาตัวที่ safe กว่าประมาณนี้อันที่3ครับก็อยากจะให้ ผู้บริหารทุกคนนะครับมั่นใจว่า นโยบายต่างๆที่เราจะทำให้เป็นจริงได้เนี่ย มันต้อง ด้วยความร่วมมือจากทุกคนนะครับก็อยากจะ ให้ทุกคนมีกำลังใจในการต่อสู้ผ่านวิกฤตเศรษฐกิจครั้งนี้ครับไปด้วยกันนะครับแล้วก็ ให้มั่นใจในการปกครองภายใต้ ระบอบประชาธิปไตยที่รัฐสภานะครับไม่อย่าไปตื่นเต้นกับการลงมีม็อบลงถนนอะไรต่างๆที่จะทำให้ เพิ่มเติมมากขึ้นก็ขออนุญาตฝากไว้แค่นี้ครับเรื่องอื่นผมคิดว่าเวลามีเท่านี้ก็ขออนุญาตขอบคุณคุณวิชัยนะครับและคิดว่า ให้ความกำลังใจนะครับว่า ทุกอย่างที่เป็นภาระของประชาชนเนี่ย รัฐบาล คงจะไม่สามารถอิกนอได้นะครับช่วยกันครับช่วยกันส่งเสียงแล้วก็ แสดงความคิดเห็นอย่างสร้างสรรค์ขออนุญาตประมาณนี้คุณวิชัยครับ
ครับขอบคุณครับแล้วพวกเราจะร่วมมือกันต่อไปเพื่อประเทศไทยและคนไทยทุกคนนะครับขอบคุณท่านครับสวัสดีครับ
ยินดีครับคุณวิชัยสวัสดีครับ
ครับ